สวัสดีค่ะ วันนี้หมอริชจะมาอัปเดตดวงความรักของคุณที่ผ่านเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิป Random นี้กันนะคะ ว่าช่วงนี้ในดวงความรักของคุณเป็นยังไง และคนที่คุณคบหาดูใจอยู่เขาคิดยังไงกับคุณ พลังงานอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง น้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะ พลังงานอาจจะสลับสับฝั่งกันได้ ระหว่างคุณกับเขา คนที่คุณคิดถึงอยู่ในใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะอัศวินไม้เท้า สามไม้เท้า หนึ่งเด็กถือถ้วย แปดเหรียญ สามถ้วย พลังงานของคุณที่ผ่านเข้ามาชมเข้ามาฟังคลิป Random นี้นะคะ คุณน่ะเป็นคนที่มีความคล่องแคล่วว่องไว มีเสน่ห์นะคะ smart นะคะหล่อดูสวยดูดีนะคะ น่ารัก มีวาทศิลป์นะคะ เป็นคนที่ชอบเดินทางบ่อยๆก็ได้นะคะ อาจจะชอบเที่ยวหรือว่ามีหน้าที่การงานที่เกี่ยวกับการเดินทางต้องไปติดต่อที่นู่นที่นี่ที่นั่นนะคะ เป็นคนที่มีความคิดมองการไกลนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเรียน การเงิน การงานหรือชีวิตนะคะ คุณจะเป็นคนที่ชอบคิดนะคะ ชอบสร้างสรรค์นะคะไม่ค่อยชอบอยู่นิ่งกับที่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบคิดถึงเรื่องความหลังครั้งเก่าๆด้วย โดยเฉพาะเรื่องดีๆนะคะ คุณเป็นคนที่มีความขี้น้อยใจด้วยนะในบางครั้งนะคะ มีความชอบเอาชนะด้วยเหมือนกัน แต่ก็ถ้าเจอกับคนที่จะต้องมาเถียงกันจริงๆอ่ะ คุณก็เลือกที่จะแบบ อาจจะเลือกที่แบบหันหลังไม่เถียงแล้ว ไม่อยากเถียงด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ที่แบบยอมเถียงแบบไม่ยอมรับไม่ยอมผิดนะเป็นคนที่แบบมีความเอาชนะนิดๆก็เป็นได้นะคะ พลังงานมันสลับกันได้นะคะ แต่ที่สุดแล้วตัวตนของคุณก็จะเป็นคนที่แบบใจดีอ่ะ น่ารัก ไม่ชอบมีเรื่องมีราวกับใครนะคะ ดูเหมือนจะแบบไม่ค่อยยอมคน แต่จริงๆก็แบบช่างมัน ช่างมัน ช่างมันนะคะ และเป็นคนที่มีน้ำใจมากๆนะคะ ไปไหนมาไหนมักจะชอบมีของติดไม้ติดมือมาฝากคนรอบตัวรอบข้างเสมอ โดยเฉพาะคนที่คุณรักนะคะ ในส่วนของคนที่คุณมาถามถึงเนี่ย เขาหรือเธอคนนี้เป็นคนที่ขยันนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง ชอบทำมาหากิน สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ เป็นคนที่ชอบอยู่กับที่ไม่ค่อยชอบไปไหน อาจจะเป็นคนที่ชอบติดบ้านด้วยซ้ำ ในขณะที่คุณแบบชอบออกไปข้างนอกไปเดินทางนะคะ ชีพจรลงเท้า แต่เขาหรือเธอเนี่ยจะชอบ ทำงานเงียบๆคิดงานนะคะ เป็นระบบนะคะทำได้ทั้งวันน่ะนะคะทำเป็นเดือนเป็นปีก็ทำอยู่อย่างนั้นน่ะ ค่อยๆสร้างค่อยๆทำไปเนิบๆในขณะที่คุณแบบปูดปาดไปแล้วนะคะ แต่เขาจะเป็นคนที่แบบคิดมากคิดเยอะนะคะ เป็นคนใจบุญชอบทำบุญนะคะ ใจดีเหมือนคุณนั่นแหละนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่ friendly เป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดี แต่ก็เป็นคนที่เจ้าอารมณ์เหมือนกันดื้อเอาแต่ใจ เนี่ยคุณ match กันมากเลยนะคะ อาจจะเป็นเขาที่ชอบงอนชอบดื้อชอบเอาแต่ใจนะคะ คุณเองก็ไม่อยากจะต่อล้อต่อเถียงด้วยก็เป็นได้ เขาเป็นคนโลเลสับสนด้วยเหมือนกันนะในบางครั้งก็ คิดไม่ออกนะ บอกไม่ถูกว่าจะเอาไงกับชีวิตดี แต่สุดท้ายก็เลือกที่จะทำตามใจตัวเองนะคะ เอาความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้งอยู่เหมือนกัน ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะดูเหมือนจะเป็นรักที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะเนี่ย นะคะ คุณ กับเขาเนี่ย นะบางคนบางเคสอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการคบหาดูใจกันนะคะ หรืออาจจะ เป็นเพื่อนๆกันก็ได้นะคะ อยู่ในกลุ่มเพื่อนกันนะคะ ดูใจกันอยู่ หรือบางคนคบกันแล้ว แต่ก็แบบ ต้องรอคอยกันอะนะคะ ไม่ได้อยู่ใน ที่ที่เดียวกันนะ บางคนอาจจะ คบหาอยู่คนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็ได้ หรือคนไทย ที่อยู่ไกลจากคุณก็ได้นะคะ หรือคนต่างชาติต่างศาสนาก็ได้ ทั้งคุณและเขาอ่ะต่างก็มีใจให้กันนะ คุณรักเขาเขาก็รักคุณนะคะ ต่างคนต่างถูกอกถูกใจกัน แต่มันเหมือนเป็นความรักที่ เพิ่งจะเริ่มต้นอะนะคะ เด็กถือถ้วยเป็นความรักที่แบบเริ่มต้นแบบเด็กๆอะเฮฮาคุยกันสนุกมีความสุขนะ เธอส่ง message มาหาฉันนะส่งแชทมาหาฉัน ฉันก็รอคอยที่จะตอบข้อความเธอรออ่านข้อความเธอทุกวันนะคะ เป็นความรักที่ประทับใจกันมากๆเลยนะคะ เป็นความรักที่อยากจะคบกันจริงจังนะคะ มองไปถึงอนาคตเลยทีเดียวนะ อาจจะถึงขั้นอยากจะแต่งงานด้วยซ้ำนะคะ ไม่คุณก็เขาแหละนะ อาจจะคิดแบบรักครั้งนี้เป็นรักแท้เริ่มแล้วรู้จักแล้วก็อยากจะคบจริงจัง นะ ไปถึง การเฉลิมฉลองแต่งงานเลยทีเดียวนะคะ แล้วตอนนี้อะค่ะ คนคนนั้นเขาคิดยังไงกับคุณ โอ้โห สามถ้วย ว้าว เด็กถือถ้วย โอ้โห Magician ห้าถ้วย สองดาบ สามไม้เท้า คนคนนี้ เขาอะ ไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนแล้วนะ เขาคบกับคุณอะแต่เขา จีบคุณเนี่ยเขาไม่ได้จีบเล่นๆนะคะคนคนนี้ เขาจริงจังมากๆนะคะ แต่ดูเหมือนว่าคุณน่ะน่าจะมีพลังงานของคนที่เคยเจ็บปวดผิดหวังในเรื่องความรักมาก็ได้ คุณอาจจะยังรู้สึกว่า ไม่ move on อะยังมีความเศร้าๆหรือยังไม่พร้อมจะเปิดใจก็ได้นะคะเนี่ย นะคะหรืออีกกรณีหนึ่งคนคนนี้ก็อาจจะเคยเป็นคนที่เคยทำให้คุณเสียใจก็ได้นะคะแล้วเขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะแต่เขายังลังเลสับสนอยู่ไม่กล้าที่จะเข้ามาแบบ ในช่วงเวลานี้ได้แต่ เนียนๆน่ะนะคะส่องๆมองๆดูคุณนะคะ ใจก็อยากจะติดต่อมาหาคุณนะคะในกรณีของคนที่แบบ เคยชอบคุณแล้วทำให้คุณเสียใจ นะคะ คนคนนี้ก็อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้หรืออีกกรณีหนึ่งคือคุณกับเขาเนี่ย เป็นแค่ friend zone อ่ะเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนของเพื่อนหรือเจอกันในสื่อโซเชียลได้แต่แซวกันไปนะ แซวกันไปแซวกันมา เขาก็เม้นจีบคุณแต่คุณก็คิดว่าเขาเป็นเพื่อนคุณก็ไม่ได้กล้าคิดว่า เขาจะมาจีบคุณนะคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ ถ่อมเนื้อถ่อมตัวแต่เสน่ห์คุณแพรวๆมากทีเดียวแหละแต่เขาก็เป็นคนที่แบบตรงๆทื่อๆอะนะก็จีบคุณ ก็จีบได้แค่เนี้ยไม่ค่อยกล้ามากแต่ก็อยากจะครองคู่อยู่กับคุณนะ หรือตัวเขาเองก็เป็นไปได้ว่าตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่เคยมีความหลังฝังใจในเรื่องความรักเคยเจ็บช้ำมาก่อนก็ได้ และคราวนี้เขาตกหลุมรักคุณอะนะตกหลุมรักคุณมากๆเลยนะคะ เนี่ย เขาอยากให้มันเป็นไปได้ นะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เห็นเขาเข้ามาทักหาคุณนะเม้นหาคุณกดไลค์กดหัวใจให้คุณนะจริงๆเขาชอบคุณมากมากกว่าเกินกว่าคำว่าเพื่อนอีก เขาอยากสมหวังในความรักนะคะเขาอยากจะใช้เสน่ห์ทั้งหมดทั้งมวลที่เขามี นะแม้จะมีเพียงน้อยนิดแต่จริงๆเขาก็มีเยอะนะ Magician ขึ้นนี่คนคนนี้ก็ไม่ธรรมดานะ มีความครบพร้อมทั้งรูปร่างหน้าตาฐานะสติปัญญาอันเฉลียวฉลาดหน้าที่การงานการเงินทุกอย่างเขาครบอ่ะครบเครื่องเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเขาจะใช้กลยุทธ์ทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาจีบคุณนะคะแต่ตอนนี้เขาอาจจะเตาะแตะเตาะแตะมาก็ได้นะคะเข้ามาทำให้คุณรู้ว่าเขาชอบคุณนะคะแต่ เดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปในความสัมพันธ์ซึ่งเขาคิดว่า นะอีกไม่นานหรอก เขาจะต้อง มาทลายกำแพงหัวใจคุณให้ได้นะคะ หรือไม่ก็ตัวเขาเองแหละ ตัดสินใจนะก้าวข้ามจากปมปัญหาความรักในอดีตกล้าที่จะพูด กล้าที่จะแสดงออกให้คุณรู้ว่าเขารักคุณนะคะ เขาจะเข้ามานะคะ บอกคุณสารภาพรักกับคุณนะคะ ยังไงก็ตามเขาไม่ปล่อยคุณแน่ๆ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคู่แท้เป็นพรหมลิขิตของเขา เขาชอบคุณมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าเขาจะทำยังไงคุณต่อไป เขาจะ take action ยังไงกับคุณต่อไปคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์ หนึ่งเหรียญ โอ้ The World ราชินีดาบ Emperor สี่ถ้วย เจ็ดเหรียญ ถ้าสลับเป็นสี่เหรียญ Tower Hangman โอ้ เขานะคะ เขาหรือเธอคนนี้นะคะ จะเข้ามาเริ่มต้นจีบคุณจริงจังนะคะ จะทักเข้ามาพูดคุยกับคุณ อาจจะอ้างเรื่องงานก็ได้นะคะ อาจจะมาปรึกษาเรื่องการงานการเงินนะ หรือใดๆก็ตาม หรือเอาของมาฝากคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้เขามองว่าคุณคือโลกทั้งใบของเขา คุณคือคนที่เขารักนะคะ หากคุณมีพลังงานฝ่ายหญิงหรือเฟมินีน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเพศสภาพใดก็ตามนะคะ คุณเป็นคนที่เด็ดขาดจริงจังชัดเจนมากๆในสายตาเขานะคะ บางคนบางเคสคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ หรืออาจจะอยู่เป็นโสดก็ได้ แต่ว่าเขาไม่ได้ติดอะไร เขาชื่นชมคุณนะคะ เขารู้ว่าคุณเป็นคนจริงจังชัดเจนนะคะ เขาจะมาเล่นๆกับคุณไม่ได้ เขารู้ว่าคุณไม่ชอบเป็นตัวเลือก เขารู้ว่าคุณชอบความชัดเจนจริงใจ แล้วคุณก็ไม่ง้อใครด้วยนะคะ ประเภทที่แบบว่ามาหายหายหรือมาทำแบบงี่เง่ากับคุณ คุณก็จะตัดทิ้งทันทีเขารู้นะคะ หากคุณมีพลังงานฝ่ายชายหรือ masculine ไม่ว่าคุณอยู่ในเพศสภาพใดก็ตามนะคะ คุณน่ะเป็นคนที่จริงจังเหมือนกันนะ จริงจังกับชีวิต แล้วก็เป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายนะคะ จนมาเจอเธอคนนี้ คุณรู้สึกว่าเนี่ยคือคนที่ใช่ คือคนที่คุณอยากอยู่ด้วยตลอดไปนะคะ คุณเคยผ่านช่วงเวลาที่แบบทุกข์ยากนะ แล้วคนรักเก่าของคุณอาจจะแบบทิ้งและเทคุณไปในช่วงเวลาที่คุณไม่เหลืออะไรเลยนะคะ เรียกได้ว่ามีสุขร่วมเสพ มีทุกข์ก็หนีไปนะคะ แต่พอมาเจอเธอคนนี้คุณรู้สึกว่าเธอมี energy ที่แบบเข้มแข็ง แล้วก็พึ่งพาตัวเองได้ ไม่ต้องเป็นภาระแก่คุณ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมองเธอไม่ดีนะ คุณมองว่าเธอแบบ เนี่ยแหละเหมาะสมแล้วก็ไม่อ่อนแอไม่พึ่งพาแล้วก็ไม่สร้างภาระแล้วก็พร้อมที่จะเคียงคู่แบบคุณได้แน่นอนเพราะพลังงานของคุณเนี่ยนะคะเป็นระดับ Emperor เลยทีเดียวนะเป็นระดับ เจ้าของนะคะธุรกิจเป็นระดับหัวหน้าเป็นระดับผู้มีอำนาจมีบารมีนะคะเป็นคนเด่นเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นคนเก่งฉลาด นะคะแล้วก็นิ่งด้วย นะคะคุณก็ไม่ชอบความรักประเภทที่แบบเอาชนะค้าคานกันนะคุณผ่านทุกอย่างหมดแล้วคุณต้องการคนที่อยู่เคียงข้างกันตลอดไปนะคะคุณคิดจะเข้าหาเธอนั่นแหละแต่คุณก็ไม่แน่ใจว่าเธอ จะเปิดใจให้กับคุณหรือเปล่านะคะคุณอยากจะส่งข้อความไปหาเธออยากจะเอาของไปให้เธอนะของฝากของขวัญของกำนัลต่างๆที่มีมูลค่านะคะคุณอยากจะมอบให้กับเธอแต่คุณก็ไม่รู้ว่าเธอจะปฏิเสธหรือเปล่านะคะคุณคิดแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นแหละเวลาคุณไปเดินผ่านช็อปนะคะเห็นสร้อยเห็นนาฬิกาเห็นอะไรก็ตามคุณจะนึกถึงเธออยากจะซื้อให้เธอนะคะอยากจะเอาไปให้เธอนะคะแต่ดูเธอเป็นคนที่หยิ่งในตัวเองพอสมควรนะคะเป็นคนที่ไม่ได้เข้าหาได้ง่ายๆ คุณก็เลยกลัวว่าเอาไปให้แล้วเธอจะไม่รับเธอจะปฏิเสธปฏิเสธไม่พอเดี๋ยวเธอจะหาว่า คุณดูถูกเธออีกนะ คุณก็เลยแบบ คิดก่อนตอนนี้คุณคิด หนักมาก คิดวางแผนว่าจะเอายังไงดีจะสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปหาเธอก็ไม่ได้นะคะตอนนี้พลังงานคุณก็เลยเป็นอย่างเงี้ยนะ เห็นไหม คนหนึ่งก็แบบนะคนที่มีพลังงานฝ่ายหญิงก็ ทำแต่งานมุ่งมั่นจริงจังนะชัดเจนตรงไปตรงมาชอบอะไรไม่ชอบอะไรพูดหมดใครทำอะไรไม่ดีด่าฟาดเรียบนะพร้อมฟาดเลย นะคะเพราะคุณจริงใจไงแล้วคุณเป็นคนเก่งคุณไม่ต้องพึ่งพาใครด้วย นะคะ ในขณะที่เขาเองก็แบบแหม เอาไงดีอยากจีบคุณแต่ก็ไม่กล้าเพราะว่าคุณก็ตึงๆอ่ะ เขาจะเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ถ้าเกิดเขาพลาดพลั้งนะเข้ามาจีบคุณแล้วคุณไม่สนเขาอย่างเงี้ยเนี่ย นะเขามาจีบคุณแล้วคุณปฏิเสธเขาเขาหน้าแตกเลยนะเพราะคนอย่างเขาไม่เคยจีบใครก่อน มีแต่คนเข้าหาเขาอ่ะเขาเสียฟอร์มนะ เขาเลยต้องแบบ คิดแล้วคิดอีกนะคะคิดคิดคิดจะทำยังไงดีนะ คือจริงๆตัวเขาเองก็ เพียบพร้อมอ่ะแทบจะไม่ต้องวิ่งหาใครเลยอ่ะนะคะวันๆมีแต่คนเข้าหาเขาอ่ะ นะเขาไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะเสน่ห์เขาก็เยอะแยะไปหมดเงินทองเขาก็มีหน้าตาก็ดี แต่เขามาแพ้ทางคุณ เขาต้องคิดให้หนักว่าเขาจะเข้ายังไงดีถ้าเขาสุ่มสี่สุ่มห้าเขาหาคุณความรักครั้งนี้มันก็ต้องเกมเลยสิมันต้องจบเลยสิ เขาเลยต้องคิดให้มันรอบคอบหน่อยนะคะเพื่อที่ว่าจะได้ไม่เสียฟอร์มแล้วก็ไม่ต้องเสียคุณไปด้วยนะคะ สรุปแล้วแนวโน้มความรักของคุณกับเขาหรือเธอคนนี้จะเป็นยังไงคะ สองไม้เท้า หกเหรียญ The World ใต้สำรับเป็น Awakening นะคะ แล้วก็ Magician ให้บอกว่าเพราะคุณคือคู่แท้ของกันและกันนะคะ เขานะคะ กับคุณน่ะนะคะ เป็นคู่บุญคู่บารมี คู่ที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาหลายภพหลายชาติ และชาติภพนี้ก็เหมือนกับเขาก็มาสะกิดให้คุณตื่นรู้นะคะ คุณเองก็มาสะกิดให้เขาตื่นรู้ไพ่ Awakening เนี่ยออกมาบอกเลยเห็นไหมว่าความรักระหว่างคุณกับเขาครั้งนี้ไม่ธรรมดานะคะ อย่างน้อยเนี่ยหากเป็นคนที่เคยทำให้คุณรักมาก แล้วต้องหันหลังจากกันไปเงียบกันไปนะคะ เสียใจต่อกันไป นั่นก็แปลว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่คุณทั้งคู่จะได้มารียูเนียนกัน และคุณทั้งคู่ก็ยังไม่ได้เติบโตตื่นรู้เต็มที่ เติบโตตื่นรู้ในที่นี้หมายถึงว่ารักตัวเองให้เป็นนะคะ รักตัวเองมากพอจนมีความรักเหลือเผื่อแผ่ไปสู่ผู้คนรอบตัวรอบข้าง แล้วก็รักใครอีกคนได้อย่างเต็มหัวใจ เป็นความรักที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ ไม่ใช่ความรักที่เอาชนะกันหรือเอาแต่ใจกันนะคะ ให้บอกว่ายังไงคุณก็ใช่คู่ของกันและกันนะคะ The Magician ก็ออกมายืนยันนะคะว่ายังไงก็ตามในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้นะคะ คนที่คุณคุยคุยอยู่เป็นเพื่อนกันอยู่ก็ได้ หรือเป็นคนเก่าที่เคยทำให้คุณเสียใจก็ได้นะคะ เขาคนนี้แหละ คือคนที่จะติดต่อกลับมาหาคุณนะคะ แล้วคุณจะได้ลงเอยกัน เนี่ยเป็นคนที่คุณรอคอยนะคะ เป็นคนที่คุณก็คิดถึงเขา เขาเองก็คิดถึงคุณ ต่างคนต่างส่องมองกันจากที่ไกลๆนะคะ แล้วความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ จะได้ลงเอยกันนะคะ เริ่มต้นเนี่ยเบอร์1นะ Magician เดี๋ยวหมอไว้ทางนี้สลับกันนะคะ เห็นไหม Magician เลข1ตามด้วยนะคะ21 The World จบนะ เริ่มต้นแล้วก็จบนะคะ คั่นกลางด้วย Awakening นะคะ การตื่นรู้นะคะ คุณทั้งคู่เกิดมาเพื่อเป็นคู่แท้ของกันและกันจริงๆนะคะ เกิดมาเพื่อจะได้ครองคู่อยู่ด้วยกันตลอดชีวิตตลอดไปนะคะ เพียงแต่ช่วงเวลาหนึ่งคุณก็ต้องแยกย้ายกันนะคะ ไปเจอบททดสอบนะคะ เพื่อให้คุณเข้มแข็ง เพื่อให้คุณมีสตินะคะ มีความคิดที่ เรียกได้ว่าเป็นผู้ใหญ่นะคะไม่เป็นผู้ใหญ่นี่ไม่ได้หมายความว่าคุณแก่หรือมีอายุมากนะคะ บางคนอายุ 20 ต้นๆน่ะ แต่มีความคิดเหมือนผู้ใหญ่เลยอะนะคะ เหมือนผู้ใหญ่อายุ 50-60 เลยอะ หมายถึงว่าเป็นคนที่รู้จักผิดชอบชั่วดี รู้จักการอภัย รู้จักความเมตตานะคะ ไม่ใช้อารมณ์นั่นแหละ คือคนที่เป็นผู้ใหญ่ ไม่ตัดสินคนอื่นนะคะ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน และความรักมันก็จะได้สมบูรณ์แบบนะคะ เป็น The World นะคะ เห็นไหมจบบริบูรณ์ Happy Ending เพราะว่าต่างคนต่างผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้ว ผ่านทุกข์ผ่านสุขมาแล้วนะคะ จนถึงจุดที่ว่าจะได้ครองคู่อยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะ และมีเกณฑ์สูงเลยว่าคุณน่าจะได้คู่เป็นคนแดนไกลนะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ หรือเป็นคนไทยที่อยู่ไกลจากคุณก็ได้ ลูกครึ่งก็ได้นะคะ หรือคนที่ต่างศาสนาก็ได้นะคะ เนี่ยมหัศจรรย์มากๆนะ Random นี้ดูสิ ใบเนี้ยออกมานะ เบอร์ 1 Magician Awakening ก็ออกมา และตามด้วย The World นะ เป็นใบปิดจบ ครบบริบูรณ์ความรักครั้งนี้จะสมบูรณ์แบบ จะมีความสุข จะอบอุ่นมากๆ คุณจะเป็นครอบครัวกันที่รักกันเหลือเกิน ไม่มีใครมาแยกคุณได้อีกแล้ว และมีเกณฑ์ว่าคนคนนี้นะคะ เขาจะพุ่งทะยานมาหาคุณอย่างรวดเร็วด้วย จากที่เขาคิดนะคะไตร่ตรองมาดีแล้วว่าเขาจะเข้าหาคุณวิธีไหน เมื่อเขาได้คำตอบปุ๊บเนี่ย เขาจะพุ่งมาโดยที่คุณอาจจะไม่ทันตั้งตัวเลยก็ได้นะคะ ยังไงก็ตามคุณก็ต้องแบบนะทำตัวน่ารัก ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ รักตัวเองเยอะๆ ทำตัวให้สวยให้งามเข้าไว้นะคะ เพราะเขาอาจจะทักมาหาปุบปับฉับพลันก็ได้ หรืออาจจะเดินทางมาพบหาคุณแบบปุบปับเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาหรือเธอคนนี้เป็นคนราศีอะไรได้บ้างนะคะ ราศีที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาคือราศีอะไรนะคะ ราศีที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาคือราศีอะไรบ้างนะคะ ทอรัส ลีโอ เจมินิ พิเศษนะคะ ราศีที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะคะ 1คือราศีพฤกษ์นะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ 20 เมษาถึง 20 พฤษภานะคะ 2คือราศีสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ 23 กรกฎาคมถึงวันที่ 22 สิงหานะคะ และ 3 คือผู้ที่เกิดในราศีเมถุนนะคะ คือผู้ที่เกิดในวันที่ 21 พฤษภาถึง 21 มิถุนายนนะคะ และราศีสุดท้ายคือราศีมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ 19 กุมภาถึง 20 มีนาเพราะคลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ เป็น guideline ว่านี่คือ 4 ราศีที่เกี่ยวข้องที่สุดนะคะ และมาครบทั้ง 4 ธาตุเลยนะคะ ทั้งดิน ทั้งไฟ ทั้งลมทั้งน้ำนะคะ มาทั้งสี่ธาตุเลยนะคะ ไพ่ Key of Love อยากบอกอะไรคุณคะ ไพ่ Key of Love อยากบอกอะไรคุณคะ บุพเพสันนิวาสใบแรกก็บุพเพสันนิวาสเลยเห็นไหมไพ่ออกมา confirm กับไพ่ทาโร่เมื่อกี้เลยว่าคุณเป็นคู่บุพเพสันนิวาสกันคุณเป็นคู่แท้กันมาหลายภพหลายชาติแล้วนะคะไพ่ออกมายืนยันแล้วยังไงอีกคะ ถามใจตัวเองเนี่ยไพ่บอกให้คุณถามใจตัวเองนะว่าคุณจะเอายังไงกับความรักครั้งนี้นะคะ ปอกลอก ทำไมล่ะกลัวว่าเขาจะมาปอกลอกเงินคุณเหรอ ทางธรรม ไม่หรอกคนคนนี้เป็นคนดีเป็นคนจิตใจดีนะคะชอบทำบุญสุนทานใจบุญด้วยเขาไม่มาปอกลอกคุณหรอกข้อจำกัด ไม่คุณก็เขาอะนะที่ยังปิดกั้นหัวใจตัวเองเนี่ยมีข้อจำกัด ไม่กล้าเปิดใจนะคะ แล้วไงอีก แอบรักนี่ไงเขาแอบรักคุณบุพเพสันนิวาสจริงๆด้วย เนี่ยคนคนนี้แอบรักคุณแล้วยังไงคะ โอ้โห วิวาห์พาฝันน่ะดูสิ เขาอยากแต่งงานกับคุณเห็นไหมเขาอยากซื้อแหวนมามั่นคุณแล้วเนี่ย คนคนนี้จริงจังมากเลยนะและอะไรอีกหม่นมัวตอนนี้เขาหม่นมัวมาก นะคะเขาไม่สบายใจเขาไม่รู้ว่าคุณน่ะติดอะไรอยู่มีข้อจำกัดอะไรเขาคิดมากคิดเยอะนะเนี่ย และ พังเนี่ยยิ่งคิดก็ยิ่งใจพังถ้าเกิดคุณมีคนอื่นแล้วอยู่ในใจเนี่ยไม่เปิดใจให้กับเขาเขาพังแน่นอนนะคะแล้วอะไรอีกเอ่ย โซ่ทองของใจ แต่เขาก็ยังอยาก ให้คุณเป็นคู่ของเขานะ เนี่ยเขาอยากมีลูกกับคุณเขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะเห็นไหมมีโซ่ทองคล้องใจ เขาอยากเอาแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีมาผูกมัดคุณไว้อะนะคะ อยากแต่งงานอยากจดทะเบียนอยากมีลูกหรือถ้าเกิดกรณีที่คุณไม่อยากจะมีลูกนะคะก็อาจจะเลี้ยงน้องหมาน้องแมวก็ได้นะเป็นโซ่ทองคล้องใจระหว่างคุณกับเขานะคะคนคนนี้รักคุณจริงๆนะเนี่ยโอ้ใต้สำรับดูคุณ ตราบนิรันดร์เป็น infinity ด้วยดูสิ เห็นไหมเขารักคุณแบบชั่วฟ้าดินสลายเลยอะตราบนิรันดร์เลยอะคุณเป็นคู่กันมาหลายภพหลายชาติจริงๆไพ่ออกมายืนยัน Answer อยากบอกอะไรคุณคะ ไพ่ Angel Answer อยากบอกอะไรคุณคะ สิ่งที่คุณคาใจ และไพ่อยากบอกคุณนะคะไพ่อยากบอกอะไรคุณคะ unlikely นะคะ มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้นะ มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้น อาจจะไม่เป็นเช่นนั้นนะคะ คุณคิดอะไรอยู่ มันไม่น่าจะใช่นะ compromise นะคะไพ่แนะนำให้คุณประนีประนอมนะ คุยอะไรกันแบบนะประนีประนอม อย่าใช้อารมณ์ อย่าเอาชนะ no no คุณเถียงอะไรที่ไพ่นางฟ้าหรือเปล่านะคะไพ่ Angel บอกว่าไม่ ย้ำรอบสองแล้วนะ no แล้วอะไรอีกคะ Listen to your intuition ให้เชื่อฟังสัญชาตญาณภายในของคุณ เซนส์สัมผัสของคุณ คุณต้องเชื่อสิ่งนั้นนะ นั่นคือความจริงนะแวบแรกนะ ไม่ใช่แบบมโนไปนะคะแล้วอะไรอีก opportunity นี่คือโอกาสของคุณแล้วนะ โอกาสทองของคุณที่คุณจะต้องไขว่คว้ามันมาแล้วเนี่ย ถ้าพลาดไปจะเสียดายเลยนะเนี่ย และอะไรอีกคะ Wait รอก่อนใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะไพ่บอก คุณคิดจะทำอะไรนะคะใจเย็นๆ Look for a sign มองหาสัญลักษณ์มาเช่นนะคะเลข angel number 1111 2222 3333นะคะ หรือเสียงนกนะคะ ผีเสื้อบินวนรอบตัวหรือเพลงต่างๆนะคะ หรือคลิปต่างๆ ที่ผลักดันให้คุณได้พบได้เจอนะคะ อาจจะเป็นสายสัญลักษณ์จากนางฟ้าที่พยายามบอกคุณ นี่ไง perfect timing นะคะ มันยังไม่ถึงเวลา เดี๋ยวถึงเวลาที่เป็น perfect timing เมื่อไหร่ คุณจะได้กลับมา reunion กันเองนะคะ ขอใบสุดท้ายล่ะ trust นะ เชื่อมั่น เชื่อถือศรัทธานะคะ ให้เชื่อเชื่อเถอะนะ ความจริงยิ่งแท้มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว โอ้โหใต้สำรับ Big Happy Change จบเลย ความสุขการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณกำลังจะมาถึงแล้ว ให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธานะคะ ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งผลีผลามนะคะ ดีจังเลยอะนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ หมอก็ขออวยพรให้คุณทุกคนใน Random มีสุขสมหวังในความรักนะคะ แล้วขอทุกคนน้อมรับไปแต่พลังงานบวกๆนะคะแล้วพบกันใหม่กับหมอริชในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ